ครับกรรมการใจดีลูกบางบันสร้อยนะครับส่วนให้คะแนน3ท่านยอดยิ่งเกษรมาลาและก็ชนะหานวิเศษสนธยาไพรอนันต์ครับ
ใจดีลูกบางปลาสร้อยนี่เป็นชื่อสมัยที่ยังชกมวยนะ อยู่อดีตก็เป็นมวยระดับแนวหน้าคนหนึ่งเหมือนกันครับกับการใจดีใจดีลูกบางปลาสร้อย
แต่เวลาอยู่บนเวทีนี้ใจไม่ดีนะ <laughs> โอ้โหถล
<laughs> ใจร้ายใจร้าย่
มคู่ต่อสู้ยับเยินเลยครับ ประเภทบู๊สู้ทรหดอยู่แล้วนะครับลูกบางปลาสร้อย
ครับ
ลีลาการห้ามก็ไม่ธรรมดาครับ นี่คือศึกซุปเปอร์ไฟท์นะครับ
คู่นี้เฮียเห็นเป็นมวยเล็กๆเวทเล็กๆนะครับรับรองได้ เล็กนี่ยิ่งกว่าเล็กพริกขี้หนูครับเพราะนี่พลิกกะเหลี่ยงครับ
อ้าวพลิกกะเหลี่ยงที่ว่าเผ็ดที่ว่าดุครับโอ้ยมาเลยครับโอ้ย
มาแล้วครับเห็นไหมครับ อ้าวว่ายังไงครับโบวี่โดนก่อนอ้าวศอกซ้ายดักเอาไว้
อ้าว อ้าว เอาคืนด้วย
เอาคืนเลยทันที
มีเถียงอ้าว ขยับจ่อล่างก่อนครับยอดดอยโอ้ยอ้าวโบวี่มีศอก
เจาะล่างต่อยขวาโบวี่เอาคืนไหมยอดดอย
โอ้
ง้างมาจากอมก๋อยเลยครับ
มาตามสูตรเลยครับคุณกิติพงศ์ดูครับ
โอ้ยขวาสูง
มีจอล่างแล้วก็มีหมัดสลับโอ้ยโบวี่
ต้อง
เริ่มตั้งลำได้
ใช่ครับแม่มาเริ่มต้นเริ่มเร็วไปหน่อยโบวี่ตกใจตั้งหลักไม่ทัน
เปิดตำรารับแทบไม่ทันครับ เอาจอพับในพับในเล่นงานแล้วมีหมัดขวาโอ้ยมา
เจอขวาอีกแล้วครับโอ้เสียหลักเลยนะเอาบวกด้วยครับโบวี่
นี่ครับ โอ้ย
โอ้ยโดนท้องสะอึกครับโอ้ย
อ้าว มี
ทำท่ายังเอาบวกหมัดซ้ายสวน
โอ้ยมีทั้งลำตัวทั้งใบหน้าสลับเลยครับยอดดอย
โอ้ยอดดอยนี่เดินกัดกรามแน่นมาเลยครับเจาะล่างฮุกขวาต้อยขวาตรง
ยี่ห้อนี้นี่การันตีได้เลยครับมีแข้งขวาสลับ
โอ้ดูแล้วดูหน้าดูสายตาของยอดดอยเขาเนี่ย
แกมุ่งมั่นจริงๆครับ
ครับ
โบวี่
ปกติไม่เคยถอยให้ใครครับโบวี่
โอ้ยไอ
โอ้ย เตะซ้ายเจอฮุกซ้ายเตะซ้ายอีกทีครับ ยอดดอยฮุกซ้ายโบวี่ต้องกอดไว้ยอดดอยไป
โอ้ย โอ้มาเป็นชุดจริงๆครับ
มาจะครบทุกดอยครับทั้งดอยแม่ปังดอยแม่สลองมาครบหรือยังครับยอดดอย
มาเลยครับสวนเลยครับโบวี่คิดดีทำดีต้องมีสวน
มานัก muaythai ที่ชื่อโบวี่โบวี่นี่แต่ละคนนี่
ดุทุกคน
ใช่ครับ
โอ้แล้วมาแล้วครับแข้งซ้ายของโบวี่ เริ่มตั้งลำได้
โอ้ยซ้ายกับซ้ายเจอกันอ้าวโบวี่เตะซ้ายอัดเข้าไปเต็มยอดอก น่แต่ยอดดอยไม่สนเลยครับ
โอ้ย
ต่อยซ้ายต่อยถูกต่อยผิดไม่รู้ครับยอดดอยมาเป็นชุด
รอจังหวะสองรอสวนด้วยหมัดซ้ายครับโบวี่
แม่แต่ปลายไปหน่อยครับโบวี่ดึงหลบได้ ไม่โอ้ยหลบไม่พ้นกับดอกนี้โดนปลายหมัด
โอ้ย
เตะขวาเข้าไปทีครับยอดดอยโบวี่เกี่ยวแล้วตัดล่าง
เอา ลุกขึ้นมาลุยต่อโอ้ยพยายามตัดล่างก่อนมีศอกขวาสลับครับโบวี่
โอ้โห ทะเลาะไปเรื่อยครับอ้าวโบวี่ดักศอกขวาอีกที ยอดดอยไม่สวนแล้วเจาะล่างเจาะลงไปโบวี่เตะซ้ายยอดดอยบวกมาสวนต่อยลำตัว
โอ้
ฮุกซ้ายเข้าหน้า
อ้าวอ้าวโอ
เตะซ้ายอัดเข้าไปทีนึงแม่หลบแล้วสวนซ้ายได้ครับ
้ย โอ้ยได้เสียวด้วยกันทั้งคู่เลยครับอ้าวทั้งหมัดทั้งศอกแล้วมาเป็นชุดเลยยอดดอย
โอ้แล้วโบวี่ติดมุมอับด้วยครับอยู่มุมสามเหลี่ยมยังออกไม่ได้เอาก้มมาเจอฮุกซ้ายอีกเตะขวายัดเข้าไปโบวี่ต่อยซ้ายสวน
อ้าว ใต้ตาซ้ายของโบวี่นั้น เป็นจ้ำเลยครับ
แตกแล้วครับตอนนี้มีเลือดแล้วหมดยกแรกพอดีค้รับ
โอ ยได้ใจ ได้ใจจริงๆ
กลับมาชมการถ่ายทอดสดเดอะแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกความมันที่คุณสัมผัสได้
เป็นไง เป็นไง เป็นไงคุณกิติพงศ์
เจ็บ
เล่นเอาเสียงแห้งเลย
เจ็บ
โอ
เจ็บและเจ็บคอครั้บ
ย โอ้ยและย้ำกันอีกครั้งนะครับ ว่าวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะครับ โรงเรียนเจี้ยนหัว บางเลนนครปฐมนั้นมี สังนั้นศิษย์เก่านะครับมาดูครับภาพช้าๆชัดๆโอ้ยสุดเลยคุณกิติพงศ์
ใช่ครับ
แม่แล้วตามด้วยแข้งครับ แล้วนี่ครับ ยี่ห้อของยอดดอยทิ้งด้วยหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวา มาเป็นชุดเลยครับ บริเวณใต้ตาทางด้านซ้ายของโบวี่ดูครับพิษหมัดของยอดดอย โอ้โห
ดูครับ
แล้วโอ้ยเก่งสวนเหมือนกัน
โดนโดนนะ
สวนเหมือนกันโดนเหมือนกันยอดดอย
ก็มวยครับนี่โอ้โหแล้ว สวนไหม
<laughs> โดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกันโดนใจ
โอ้โหเอา
อ่ะมาดูกันต่อ
ยกที่สอง โอ้
โอ้ยฮุกซ้ายหล่นเลยครับ
ยฮุกซ้ายอ้าว
โอ้โห ต้องนับเลยครับ
ต้องนับครับ โอ้ย
โอ้ นี่เลยครับเดอะแชมเปี้ยน
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อ้าวโบวี่ได้ใจแล้วต่อยฮุกซ้ายส่งยอดดอยลงไปหล่นมันไม่นับได้
เดิน
หนึ่งนับหนึ่งคะแนนก็ยังดี
อ้าว
ฮุกซ้ายที่ขวาแล้วขวาแล้วหมุนหมุน
อ้าว กรรมการแยกออกมา ยอดดอยต้องเดินแล้วครับดูครับแม่ไม่โดนนับแกก็ยังเดิน
โดนนับนี่ต้องเดินเร็วขึ้นครับอ้าวโบวี่ดักซ้ายอีก
ต้อง เอาคืน
ยอดดอยปรีเข้าไป จับในล็อก
โอ้ย
โอ้โห
นี่คือความมันของเดอะแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกครับ
ยกแรกกับโบวี่ทำสุดๆไป2ครั้งครับแต่ยก2นี่ส่งยอดดอยหล่นเลย
โอ้โห เบียดเข้าหาอีกครับยอดดอยวางแข้งขวาโอ้โหเจอสวนด้วยหมัดซ้าย
ยกเท
อ้าว
ยอดดอยเดินเร็วขึ้นโบวี่ต่อยลำตัวแล้วจับใน
นี่
เดินเร็วขึ้นครับยอดดอย เน้นเจาะยางโบวี่ขยับง้างซ้ายแต่ยังไม่เข้ายังไม่ได้ดอกซ้ายดอกนี้ครับศอกขวาอีกทีโบวี่อ้าว
พยายามจะสวนจังหวะสองนะครับโบวี่โอ้ยยอดดอย
เริ่มจะมาเน้นโอ้ยยอดดอย
เบียดเข้าไป
หมัดก็โดนต่อยก็โดนครับตัวเองก็โดนเอาศอกขวายิงศอกเตะข้วาโอ้ยโบวี่
โอ้เอา โอ ย เอา โอ
ว่ายัง้ไงแต่คุกซ้ายสวน
ย เอา
ต่อยซ้าย
มีทั้งศอกทั้งหมัด จังหวะเร่งของ ยอดดอยนี่น่ากลัวครับอันตราย
ใช่ โอ้ยตัดล่างอีกทียอดดอยเกรงอุ้ยเกรงซ้ายครับโบวี่หลบ
เอา
ยอดดอยมาก็เตะขวายัดเข้าไปโบวี่บวกฮุกซ้าย
เตะขวาต่อยขวาครับยอดดอย เบียดเข้าไป โบวี่รอสวนจังหวะสอง
ทางหลักแน่นๆครับยอดดอยแม่
เอา
ออกอาวุธเยอะครับยอดดอยแต่ว่าลูกแน่นๆนี่โบวี่ก็สวนได้แน่นเหมือนกันเนี่ย พยายามผลักออกแล้วเตะซ้ายอาจจะไปยอดดอยต้นโบวี่เข้าสามเหลี่ยมอีกแล้ว
เอามีศอก หมุนตี
แม่เก๋าจริงครับโบวี่พลิกออกมาแล้วดันยอดดอยเข้าไปมุมอับบ้าง ยอดดอยเตะล่างต่อยขวาเตะซ้ายครับโบวี่ก็เตะซ้ายคืน
เอา โอ้ย โอ้ยต่อยลำตัวใบหน้าลำตัวโอ้ยมาเป็นชุดเลยครับยอดดอย
แม่ยกนี้ ถ้าบอกเป็นคะแนนนี่เหนื่อยนะครับ
ยังเหนื่อยยังเหนื่อย ยังเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่ครับดูครับโอ้ย
เอาละซ้ายโดนปลายหมัดครับโบดอยตามเข้าไปต่อล่าง ต่อยขวาลำตัวโบวี่เตะขวา
โอ้ย โอ้ย
แม่จะแท็กเป็นรักบี้เลยอย่างนี้
โอ้ย ก้มตัวหลบอันตรายครับ อ้าวยอดดอยเบียดเข้าหาอีก ขยับขยับ จอล่างก่อนโอ้ย
หมดยกที่สองครับความมันยังมีต่ออีกยก โอ้โห มันขึ้นตามลำดับจริงๆครับผ่านมาสองคู่ที่คู่ที่สามนี่ทวีความมันต้องบอกว่า
โอ้ โห
จะทะลุจุดเดือดกันอยู่แล้ว
โอ้โหซุปเปอร์โบนัสน่าจะออกอีกแน่นอนคุณกิติวงศ์
ครับ
โอ้ แล้วมาดูภาพช้าๆครับนี่ครับจังหวะดึงแล้วสวนโอ้เต็มหมัดเลยครับหมัดซ้ายแต่แก
ครับ
ลุกขึ้นเลย
นี่ถ้าซ้อมมาไม่ดีนี่ ไม่ได้ฟื้นตรงนี้เดี๋ยวไปฟื้นโรงพยาบาลแน่ๆอย่างนี้
โอ้ย หัวใจของยอดดอยนั้นเกินร้อยแน่นอนครับการันตีได้เลยครับดูครับโอ้ยโบวี่นั้นพยายามจะสวนแต่นี่ครับเบียดเข้าไปต่อยหมัด มาแต่ละดอกแต่ละทีครับ
โอ้แล้วนี่ครับลุ้นเชียร์เหนื่อยครับต้องกรอกน้ำกันเลยครับอย่างนี้
โอ้ยคอแห้งเหลือเกิน
ใช่ครับ
<laughs>
อ่ะ มาว่ากันต่อครับอีก3 นาทีสุดท้ายเกมยังไม่รู้จะไปทางไหนเลยครับ
ใช่ พูดถึงนั้นทางฝั่งของโบวี่ได้นับ8อย่างเดียวนะครับ
โอ้
แต่อย่างอื่นนี่ต้องบอกว่ายอดดอยนั้นได้ใจจริงๆ
มวยมันๆอย่างนี้ต้องขอบคุณไปยังสองพ่อลูกเลยครับคุณนวัฒน์ต่อเจริญสุขกับคุณอาศิรัตน์ต่อเจริญสุข หัวใจนี่รักมวยไทยจริงๆครับแล้วก็สร้างสรรค์จนนี่ครับยกระดับมวยไทยได้เข้มข้นได้ถึงใจจริงๆครับ
ยกที่3ยอดดอยเดินต่อโอ้ยพยายามจะวางซ้ายครับโบวี่ ยอดดอยเบียดเข้ามาจอล่างก่อนแล้วมีหมัดเสริมต่อยลำตัวต่อยบนโอ้ยออกอาการให้เห็นเลยครับชุดนี้อ้าว
โอ้โห โดนอีกยอดดอยต่อยลำตัวแล้วฮุกซ้ายบนเตะขวาโบวี่ไว้ยังไงยอดดอยต่อยลำตัวต่อยลำตัวต่อยแล้วฮุกซ้าย
มา โอ้ย ต่อยลำตัว โอ้ยเอาเบียดเข้ามาโอ้ยพยายามจะก้มหลบครับโบวี่ยอดดอย
โอ้ชุดนี้ถือว่าทำได้ดีครับยอดดอยขวาอีก แม่
อ้าว
โอ้ยโบวี่
โอ้ย อ้าวโบวี่ อย่าหายใจเป็นมาเงินปลาทองนะครับยอดดอยเก็บ
ถ้าไปปลาเงินปลาทองแล้วโอกาสที่เป็นปลาบูสูงครับ
โอ้ยมีศอกขวา ยอดดอย โอ
โอ้ยกอดแน่นเลยครับโบวี่
้ ขวัญใจท่านรองจริงๆครับดูครับเดินหน้าอีก
โอ้ ไม่ปล่อยให้โบวี่ได้หายใจเลยครับโอ้ยต่อยลำตัวอีกทีหนึ่งโอ้ย
ยับ โอ้ ย เอา
โดนลำตัวเข้าไปนี่โบวี่แบบงอจริงๆครับ เดินเร็วอีกแล้วครับยอดดอยโบวี่พยายามยิงสกัดไว้
เอา ขยับเข้าไปต่อยลำตัวอีกแล้วต่อยบนต่อยบน
ต่อยลำตัว โอ้โหช็อตนี้
โอ้ย
โอ้ยกองเชียร์โบวี่ โอ้ยโบวี่พยายามจะเข้าไปก่อน
เอา
ยอดดอยโบวี่เตะซ้ายกัดฟันเตะซ้ายยอดดอยต่อยลำตัวโอ้ยฮุกซ้าย
โอ้ย โอ้ ย
โอ้ยแกว่งเตะขวาเข้าไปอีกทีหนึ่งโบวี่ก็สวนมาซ้ายไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับ
อ้าว โอ้ยชุดนี้ของยอดดอยทำได้ดีจริงๆครับ อ้าวยังคงเดินต่อครับ อ้าว เดินต่อวางแข้งขวายอดดอย ยับ อ้าว
แล้วตอนโบวี่ไปอยู่สามเหลี่ยมอีกแล้วครับโบวี่พยายามจะหมุนออกมา ยอดดอยก็ตัดเวที
เอา
ใจดีบอกว่าต้องต่อยต้องต่อย
เอา ยอดดอยเบียดเข้ามาโบวี่โอ้ยเจอแข้งซ้ายของยอดดอย ยอดดอยเบียดเข้าหาอีก
ปักหลักแล้วครับโบวี่ตอนนี้
โอ้ย เอา
ยอดดอยตามไม่ขวาไม่ถึงพยายามจะตัดล่างต่อยฮุกซ้ายโบวี่นี่แบบ ตอนนี้แบบกัดฟันแล้วครับพยายามยืนอยู่ให้ครบยก
โอ้ เอา เอา เอาเอาต่อยลำตัวอีกแล้วโอ้ยโดนลำตัวนี่งอเป็นกุ้งเลยครับ
กับโอ้ขวาขึ้นบนขวาขึ้นบนขวาขึ้นบน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาโอ้
เจาะล่างอีกที
ย โอ้ยชุดนี้
ไม่นับเลยครับให้โอกาสครับต่อยลำตัว
เอาต่อยลำตัว
เตะซ้าย
วาง มายอดดอยทิ้งทิ้ง เอา โอ้ย
โอ้ยชุดนี้ โอ้ยโดนลำตัวอีกแล้วครับ
โอ้
หมดยกสุดท้าย
ย สุดยอดจริงๆครับ จำชื่อนี้ให้ดีๆครับยอดดอย แก้วสัมฤทธิ์ครับ โอ้ ดูครับ ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วมีแข้ง เบียดเข้าไปเจอถีบ
ต่อยหน้าไม่เป็นไรครับต่อยท้องแล้วโบวี่สะดุ้ง
โอ้ นี่ครับลูกต่อยศอกต่อยท้อง แล้วมีหมัดขวาโอ้ยบนล่างสลับ โอ้ดูครับมีแข้งขวาสลับ นี่ครับต่อยกับยอดดอยนี่ซ้อมมาไม่ถึง 100% นี่ ดูครับดูตัวอย่างให้ดีๆ ดูครับโอ้ยแกทิ้งหมัดขวานี่ทิ้งทั้งไหล่เลยครับคุณกิติพงศ์
ท่านผู้ชมครับคู่นี้นี่ต้องบอกว่าหัวใจนั้นเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึงครับท่านผู้มีเกียรติครับ โอ้โหได้ใจแฟนมวยทั่วสนามเลยนะครับและผลคะแนนอยู่ในมือผมแล้วครับสำหรับยอดมวยมันประจำสัปดาห์นี้ครับ และผู้ชนะคู่นี้ได้แก่ นักชกจากมุมแดง ยอดดอย แก้วสัมฤทธิ์จากจังหวัดเชียงใหม่
เลยครับ
เกียรติ